สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระเจ้าทรงรักทุกคน วันนี้ผมขอนำความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาแบ่งปันแก่ทุกท่าน เพื่อเป็นกำลังใจแก่กันและกัน ผ่านทางหนังสือกันดารวิถีในบทที่ 24 นะครับ ข้อ 2 ถึงข้อ 17 และพระวสารของนักบุญมัทธิวในบทที่ 21 ข้อ 23 ถึง 27 นะครับ ก็เป็น หลากหลายเหตุการณ์ในความรัก ขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่มีต่อมวลมนุษยชาตินะครับ และวันนี้เราคริสตชนรวมทั้งพี่น้องต่างความเชื่ออื่นๆนะครับ ยังระลึกถึงพระนางมารีพรหมจารี แห่งกาวดาลูเป้นะครับในประเทศเม็กซิโก พระรูปของพระแม่มารี พระรูปที่พระแม่มารีประจักษ์มากับนักบุญฮวนดิเอโกนะครับก็ถือว่าเป็น พระรูปที่ ไม่ว่าคริสตชน หรือพี่น้องต่างความเชื่ออื่นๆนะครับ มีความเลื่อมใสศรัทธา เสื้อทีเชิ้ตนะครับที่มีพระรูปของพระแม่มารี สกรีนอยู่ที่ด้านหน้านะครับ ก็เป็นที่นิยม ของผู้ที่ชอบสะสมเสื้อทีเชิ้ต ทุกๆคนนะครับราคาเป็นหมื่นก็มีนะครับแล้วก็ผมเคยสอบถาม เด็กที่ว่าเป็นผู้ต่างความเชื่ออื่นนะครับเขาก็ขายเสื้อผ้า ทีเชิ้ตเสื้อยืดนี่นะครับมือสองเนี้ย เขาก็นำเสื้อที่มี พระรูปของพระแม่มารีแห่งกาดาลูเป้เนี่ยนะครับ ที่สกรีนอยู่ที่หน้าอกแขวนอยู่ที่กลางร้านเลย ผมก็ขอถามซื้อเขา เขาก็บอกไม่ขาย และหลายๆร้านนะครับที่ผมได้พบกับเสื้อยืดที่มีสกรีนพระแม่มารีพระรูปของพระแม่มารีแห่งกาดาลูเป้นะครับก็ไม่มีใครขาย ก็สอบถามว่าเขาเป็น เสื้อทีเชิ้ต พระรูปของพระแม่มารีนี้ เขานิยมกันเขามันจะเก็บรักษาไว้ ผมเองก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับและทีหลังก็จะใส่มา จัดทำรายการนี้ให้ทุกท่านได้เห็น ผมเองก็ซื้อเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เป็นรูปของพระเยซูเจ้าเมื่อไหร่เป็นรูปของพระแม่มารีหรือว่าเป็นข้อความในพระคัมภีร์ต่างๆเมื่อผมไปพบเจอที่ไหนก็มักจะซื้อเก็บไว้ เตือนใจตนเองด้วยรักและเคารพใน พระรูปขององค์พระเยซูเจ้าและพระแม่มารีด้วยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นกำลังใจอีกอันหนึ่ง เหมือนที่ผมไปเจอเสื้อของประกาศก เอลียานะครับ ขอโทษครับประกาศกอิสยาห์ ที่เกาะล้านเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสติลสตองนะครับองค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านทางประกาศกอิสยาห์ ต้องการให้ลูกๆของพระองค์ทุกคนรวมทั้งตัวผมด้วยยังคงเข้มแข็งอยู่ในความเชื่อ ในความจงรักภักดีในความซื่อสัตย์ในความกตัญญูรู้คุณต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับและในวันนี้ในหนังสือกันดารวิถี ระหว่างที่ชาวอิสราเอลต้องรอนแรมอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับ ประกาศกบาลาอัมก็ได้เปิดเผยความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า เปิดเผย ความ มีพระเมตตาของพระองค์ที่ท่านได้นิมิตว่าท่านได้เขียนเป็นบทประพันธ์ว่าดาวดวงหนึ่งกำลังขึ้นมาจากยาโคบ คทาอันหนึ่งกำลังมาขึ้นมาจากอิสราเอล ดาวดวงหนึ่งกำลังขึ้นมาจากยาโคบ คทาอันหนึ่งกำลังขึ้นมาจากอิสราเอล นี่ก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระเยซูเจ้าที่จะทรงบังเกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อช่วยเหลือมนุษย์ทุกคน เป็นต้นชาวอิสราเอลและมนุษยชาติให้รอดพ้นจากบาปและความตายนะครับ เป็นความรักล้วนๆที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีต่อมนุษย์ทุกคนผ่านทางบาลาอัมนะครับซึ่งเป็นประกาศก คนหนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ องค์พระผู้เป็นเจ้ามักจะตรัสกับบุคคลที่พระองค์ทรง เล็งเห็นถึงความสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตนของเขามาประกาศแก่ชาวอิสราเอล คงไม่ได้ตรัสทางอื่นนะครับคงตรัสผ่านทางบุคคล แต่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไร นะครับ ส่วนในพระวสารของนักบุญมัทธิวในวันนี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ เป็นเรื่องของคำถามที่ไม่ควรจะถามนะครับของพวกธรรมาจารย์หัวหน้าสมณะและผู้อาวุโสนะครับ เป็นคำถามที่ไม่ควรจะถามเลย ท่านมีอำนาจใดจึงทำเช่นนี้ใครมอบอำนาจนี้ให้ท่าน คำถามนี้ไม่ควรจะถาม ถ้าบุคคลที่มีความเชื่อความเคารพความรักในองค์พระเยซูเจ้าเขาคงไม่ถามเห็นถึงการกระทำแห่งความรักเมตตาที่พระองค์ได้ทรงกระทำกับทุกๆคนทั้งผู้เจ็บป่วยผู้สิ้นหวังหมดกำลังใจคนตาย คนตาบอดคนหูหนวกคนเป็นใบ้ คนเป็นอัมพาต จริงๆแล้วไม่ต้องถามแล้ว แต่เพราะว่าทั้งผู้อาวุโสและพวกหัวหน้าสมณะไม่เชื่อจึงถามคำถามนี้ ถ้าองค์พระเยซูเจ้าทรงตรัสตอบ ก็เป็นเรื่องที่ไม่มีที่สิ้นสุด ก็จะต้อง ต่อเชื่อมโยงต่อไปว่า แล้วใครคือผู้ที่ มีอำนาจให้กับท่านทำอัศจรรย์ต่างๆองค์พระเยซูเจ้าจึงไม่ตอบ สำหรับผู้ที่ไม่มีความเชื่อแต่พระองค์จะทรงตอบกับผู้ที่มีความเชื่อเป็นต้นตอบกับในจิตวิญญาณของแต่ละบุคคล ว่าพระองค์ทรงลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์เพื่ออะไร พระองค์มีเป้าหมายอย่างไร แต่ถ้าคนไม่เชื่อนะครับเป็นต้นในสังคมถ้าคนไม่เชื่อถือกัน คนไม่ เข้าใจกันก็ไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะ ไปบังคับใครๆได้ว่าเขาต้องเชื่อเขาจะต้องเข้าใจ บุคคลแต่ละคนอยู่ที่ใจของแต่ละบุคคล จะคิดอย่างไรอิสระเสรีภาพที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบให้ นะครับแต่วันนี้ก็เป็นการพลาดโอกาสของบรรดาหัวหน้าสมณะและผู้อาวุโส ที่ไม่เชื่อและมาถามคำถามแบบนี้กับองค์พระเยซูเจ้านะครับ ความเชื่อต้องไม่มีข้อสงสัยใดๆความเชื่อไม่มีข้อแม้ใดๆความเชื่อไม่มีเงื่อนไขใดๆเชื่อ รัก รักวางใจ ก็หาทางตอบแทนกตัญญูที่จะตอบแทน ถ้าผู้ที่ถามคำถามแบบนี้ก็คือ บุคคลที่ไม่เชื่อและก็ทำให้เขาเหล่านั้นพลาดเป้าหมายในชีวิตไปได้นะครับ ความจริงใจต่อกันการ ยอมรับซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่งดงามที่องค์พระเยซูเจ้าได้ทรง มีพระประสงค์ให้มนุษย์ทุกคนมีใจสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตนเหมือนกับที่พระแม่มารีประจักษ์มาที่ ประเทศเม็กซิโกนะครับบนภูเขาที่นักบุญฮวนนะครับ ดิเอโกได้พบเจอกับพระแม่มารี เพราะว่าฮวนเองก็เป็นบุคคลที่เป็นชาวนาเป็นคนยากจนเป็นคนที่มีใจซื่อใจสะอาดใจที่มีแต่ความเชื่ออะไรก็แล้วแต่ พระแม่มารีจะตรัสอย่างไรฮวนก็เชื่อฮวนก็ยินดีจะปฏิบัติตามและสุดท้ายฮวนก็ได้เป็นนักบุญใหญ่ที่เราได้ร่วมใจกันฉลองไปเมื่อวันที่ ระลึกถึงเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม และวันนี้เราก็คิดถึงพระแม่มารีแห่งเกาดาลูเป้นะครับที่ทรงช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่ทุกข์ร้อนผู้ที่มีปัญหาทั้งฝ่ายกายและฝ่ายใจ รวมทั้งเป็นพระแม่มารีที่คอยพยุบพยุงสำหรับผู้ที่มีความประสงค์จะทำแท้ง จะได้รับการดูแลเอาใจใส่ ได้เปลี่ยนแปลงจิตใจ ได้เป็นการต่อชีวิตให้กับเด็กน้อยที่อยู่ในครรภ์ แม่พระจะคอยดูแล แม่พระจะไม่ทอดทิ้งบุคคลที่น่าเห็นใจ บุคคลที่มีปัญหาทั้งด้านสุขภาพกายและสุขภาพใจ ขอเพียงให้มีความเชื่อ ความเชื่อต่อพระแม่มารี ความเชื่อต่อองค์พระเยซูเจ้า เหนือไปกว่านั้นต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ทั้งหมดทั้งมวลก็คือความรักแท้ที่บุคคลบุคคลหนึ่งสามารถตอบแทนความรักแท้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบให้บุคคลแต่ละคน รวมทั้งตัวผมเองด้วยในครอบครัวของผม องค์พระผู้เป็นเจ้าก็มี พระเมตตาคอยช่วยเหลือคอย ปลอบประโลมคอยประยุบประยุงให้เดินไปได้ในแต่ละวัน และทุกๆครอบครัวที่มีความเชื่อ ความวางใจความรัก ความหวัง ความเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ในการดำเนินชีวิตนะครับ ดังนั้นบางคำถามก็ไม่ควรจะถาม เพราะว่าถ้ามีคำตอบแล้วคำตอบก็ หลากหลายคำตอบก็ไปสู่คำถามอื่นๆ ไม่มีที่สิ้นสุด องค์พระเยซูเจ้าทรงรู้ทันบรรดาหัวหน้าสมณะและผู้อาวุโสเหล่านี้นะครับ ส่วนพี่น้องต่างความเชื่ออื่นๆนะครับ การดำเนินชีวิตด้วยความเคารพรักซึ่งกันและกัน ด้วยการเชื่อฟังซึ่งกันและกัน เกิดผลดีตั้งแต่ในตนเองในครอบครัวในชุมชนและในสังคม <coughs> ถ้าตัวเองได้เชื่อฟังตนเอง เชื่อฟังเสียงที่อยู่ในใจตนเอง ถึงสิ่งที่ควรกระทำและสิ่งที่ไม่ควรกระทำ สามารถหักห้ามใจได้ สามารถมีเหตุมีผลที่จะกระทำในสิ่งที่ควรจะกระทำ นั่นคือความดีงามแล้ว เชื่อตนเอง ครอบครัวก็เชื่อกัน เชื่อฟังกัน ไม่ดื้อรั้นไม่ขัดแย้ง แต่สังคมชุมชนในองค์กรก็เชื่อฟังกัน ในทิศทางที่ดี ในทิศทางที่ถูกต้อง ในหนทางแห่งความดีงาม สังคมก็จะเป็นสุข โดยเริ่มจากตนเองก่อนนะครับ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่าน และพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ